ไปสะป่าได้ นึกว่าไปพี่เลยได้ โอ้ท้องของอกอากอกอากล่ะ เยอะเข้า เห็นทุกคนนะ นี่ กระแตมดเทิกตัวนี้ก็ได้ โอ้แซ่บขนาดทุกคนนะ กินข้าวกะว่าตอนเช้ากะสิบสองโมงละข้าวเทงนะ นกมด กับทักทายสบายดีและสวัสดี เอฟ ซี และผู้ที่ติดตามรับชมช่องของบ่าวเพชร มื้อนี้ข้อยก็อยู่ป่าเป็นมื้อที่สามนะ หลังจากที่หาอยู่หากินเฮามากินข้าวเฮาก็สิได้ เดินทางกลับบ้านมื้อนี้นะ เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งนำกันว่าเฮาสิได้ ของอยู่ของกินบ่มื้อนี้นะ แต่มื้อที่ผ่านๆมาก็ยังบ่ได้ทุกคนเอ้ย เมื่อคืนนี้ก็นอนหนาวแห้งนะ เดี๋ยวพาเลาะเบิ่งเต็นท์นะ เนื่องจากเต็นท์ข้อยนะ มันหาดนะ มุงนี้ก็ได้ตาบเอา มีแต่บอนหาด ลมมันเฮานะ คือตอนเมื่อนะค่อยไปเอาเมื่อเลยนะ ค่อยปะไว้อยู่พี่ เพราะว่า ศพมันก็หาดหมดแล้ว ทางทีมงานก็ นอนผู้ละเต็นท์นะ บักเกตน่าจะออกไปแล้วนะ แต่เนี่ยทีมงานอีกผู้หนึ่งน่าจะย่างเพราะว่าเห็นเกิบอยู่ เดี๋ยวบัดนี้ก็สิได้ออกไปหาอยู่หากินก่อนนะ เดี๋ยวติดตามไปเบิ่งนำกันเลย ว่าสิมานหรือมีมานก็ได้ ตอนเช้านี่ก็ เดี๋ยวค่อยสิ ไปจอบเบิ่งทางกกมาให้ที่ข้อยเห็นไก่ป่าเฮาซากินนั่นนะ เฮาสิไปลุ้นเบิ่งว่า มันสิเฮาอีหรือมีเฮานะ คันมันเฮาข้อยก็สิขอยอมไปเลย โกกไห้ก็มาฮอดแล้วนะ แต่ยังไม่เห็นเพิ่นเลยเฮานะ เดี๋ยวค่อยสิได้ ลองขึ้น เฟิกเบิ่งอยู่นี่นะเขตเฮาอยู่ขี้ดินย่านไก่มันเห็นนะ อยู่หม้องนี้นะมันเป็นทางผ่านนะ ทางทีมงานก็ น่าจะ เพิ่นพยายามกลับบ่หรือแนวเลอบุไปทางพุ่นนะ แต่ข้อยก็สินั่งอยู่นี่ นั่งถ้า บางทีมีนกขวามีไก่เฮานะ ลองเบิ่ง เดี๋ยวสายๆพุ่นละค่อยจั่งได้ไปหาทางอื่นก็ แต่ตอนนี้ก็ สิลองนั่งเบิ่งก่อน เมื่อกี้นี่ก็กระแตเฮานะน่ะ ถืออะ ได้ละตัวหนึ่ง นกอีกตัวหนึ่งอยู่ปุ๊ เฮาก็ทันได้ลงเก็บนะ เดี๋ยวสินั่งอยู่นี่เรื่อยๆเนี่ย เมื่อกี้นี้ ไก่ขวาเฮานะ สามสี่โตว มีท่านยิ่งมันนะ น่าเสียดายพอดีว่ามัน มาจ้อค่อยเยี่ยมหาแนวเลิกก็บ่เห็น เห็นกระโตมัน นะสองโตเห็นนะ แต่ได้ยินเสียงมันพาเดียวแล่นออกไปพุ่นนะ มันไม่ได้บินนะมันแล่นออก น่าจะบิเหิงไปเริ่มมันน่าจะห้าวอีนะ แต่เดี๋ยวค่อยสิเป็นจุด ที่ซุ่มก่อนนะเพราะว่าจุดนี้นี่ มันมานี่เยี่ยมไม่เยอะเห็น คือตอนที่มันมานะมันไม่ได้มาทางแปลนนี่นะ มันมาทางนี้ มันมาทางหก เดี๋ยวค่อยสิไปอยู่ทางผู้บัดนี้ เพราะว่าไก่มันมาทางนั้นนะ เดี๋ยวสิลงเก็บเอากระแตเลยนะกับนกตัวหนึ่งอยู่ มันมาทางนั้นนะเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวบัดนี้ค่อยสิขึ้นอยู่พุ่นนะจุดนะ สูงแด่บัดนี้ จุดนี้ จุดซุ่มจุดนี้คือดีแห้งนะ เห็นหมดเลยบัดนี้ แต่ที่น่าเสียดายก็คือ มันมีมดนะ มดตรงมาทุกคน เมื่อกี้นี่ก็ ยิงกระแตนะอยู่พุ่นละกระแตหรือกระไนละ แต่มันข้านไปอยู่นะข้านไปอยู่ทางผู้ เดี๋ยวสิลงหาเบิ่ง จักสิได้หรือไม่ได้ตัวนี้ก็ เฮาก็สิได้ลงเลาะไปยาม ยามแฮวแล้วก็ยามกับดักที่เซอร์ไว้มื้อวานนี้นะ แต่ตอนเซอร์เขาก็ไม่ได้ถ่ายให้เบิ่งซ้ำ ยานทีมงานเฮาท่านะเพราะว่า นี่มันก็สิบโมงแล้วนะ เข็นมีย่านทีมงานท่านี่สินัง ฝึก อัน นกอัน นกขวาก่อนแหละ เพราะว่ามันเฮาเธอหนึ่งได้ไกลขวานะ เมื่อกี้นี่ก็อยู่มองนี้นะแต่เห็นมันข้าน แบบ ถือแต่มีคักไปเลยนะ กระแดบกระแดบไปใช่ เดี๋ยวสิหาเบิ่งก่อนนะ จักสิเห็นหรือไม่เห็นแล้ว เพราะว่ามันมันไม่ได้ตายแล้วนะ นะเห็นได้ทุกคนเลย อยู่นี้นะทันได้ตายนะ กระแตมดเทิกตัวนี้ก็ได้ อ่ะบัดนี้กะสิได้พยายามแฮวที่เฮาเอ็ดไว้นั่นแหละ ก็พยายามฮื้อเอากับดักเลย กับดักก็สิเป็น แหโหยนี่แหละที่ค่อยเฮ็ดไว้นะ แหวที่ค่อยเฮ็ดนะ ส่วนกับก็ อยู่ตามคลองแหวแหละเพราะว่า ไป เฮ็ดแหวผัดเห็นบอนมันเก้งเป็นตะทื่อแท้ ไปลุ้นเบิ่งนำกันเลยว่าสิถือหรือไม่ถือก็ได้ มีทื่อนะ ทุกคน พอดีว่าค่อยเสื้อกลับไว้อยู่มุงนี้นะ แต่ไม่ได้พูดไว้ มันกระดูนะเห็น พอดีว่าเห็นหูมันเกงมุงนี้นะ นะ เดี๋ยวสิหาเบิ่งกลับก็ไปดิ หาเลาะโหยก็ไปเห็นนะ จากเฮซะดอกกลับค่อยไปดิ มีแนวผ้ามันไปนะ อยู่เทิงตะฟังนี่กับบักโคกนี่ก็ยังเอาไปได้นะ ค่อยเชื่ออยู่โกนโหยมีคิดว่ามันสิเอาไปได้นะ ก็เลยไปได้พูไว้มีมีบอลพูได้ โอ้หาไม่หาแล้วก็ยังไม่เห็นอยู่นะ เฮแล้วกลับคอยหลังแรกก็ได้ ขึ้นไหมบอก อ่ะเดี๋ยวสิพยายามหลังต่อไปเลย หลังนี้ก็ไปเห็นซ้ำ กลับหลังนี้โซแห้งนะ กินมากระดูกหมดแล้วยังมีลันอยู่ อืมทุกคน ถือนะ หนูวายตัวบักใหญ่เนะ แต่ หมดอย่าตึกนะ หนูวายทุกคนเอ้ยหางบักยาวๆนะ มีทื่อนะแหวหลังนี้ก็ กับเฮากะยามหมดแล้วนะแหวไก่กะมีชื่อจักโต หลังสุดท้ายอยู่หั่น ไปบัดนี้เฮากะสิได้มือได้ เลาะมือซื้อบอน กลับกะเฮหลังนึง จักสิเหลือเอาไปนะ นี่ก็มาฮอด ที่พักแล้วนะ เดี๋ยวไปเบิ่งว่าทีมงานสิได้พี่เลยนะ ทาง บ่เกตก็ หากเฮามาเพิ่นก็ได้
ฮ้อนฮ้อน
ได้บ่
ไอ้นกตรง
ตรง ตรงโคก จักโตตัวนึง
โอ้โหตัวนึงเจ้าตัวนึง
อ๋อได้สองโตเพิ่นก็ ยังอีทีมงานผู้นึงหาจักไปซิเลยละเต็นท์ก็ฮื้อไว้แล้วแล้วเนาะ รวมเดียวกะสองคนก็สิได้ประมาณนี้แหละ มื้อนี้ก็พอได้อยู่ได้กิน สิได้เฮ็ดกินนกนี่ได้ ทางทีมงานอีกผู้หนึ่งก็น่าจะอันนี้แหละ เพราะว่าเขามาเที่ยวนี้ยังไม่ได้พี่เลยนะ อันนี้น่าจะหนูวายกับ หนูทองขาวสองโต เห็นปะ เข้ากับทางทีมงานนึงแล้วนะแต่ จักไปเชื่อ ทางทีมงานก็ ไปสะป่าได้ นึกว่าไปพี่เลยได้ โอ้ท้องของอกอากอกอากล่ะ เยอะเข้า ยามนี้นี่มีแต่เสียงจิกจั่นนะ กำลังจีนก นกก็สามโตวนะทุกคนนะ นกนี่คือเฮาสิปิ้งนะ แล้วก็มีแกงปลาแด้ โตที่เฮาสิเอามือกินอยู่บ้านก็มีเท่านี้ละ มาเที่ยวนี้ก็มีมานไปเลย ปิ้งนกได้ ทางบ่าวเกียรติเพิ่นจ้ามาแล้วล่ะ
เลี้ยงนกพี่น้อง
เดี๋ยวสิ จี้หนูไว้ก่อนบัดนี้ จี้หนูจี้กระแตก่อน โอ้ตกนะฮะครับ เลี้ยวเข้ามา
เออมิดตลอดขาดมิดยามพ้นเนี่ยขาดดุ
ขาดดุทรงแบบนี้เนาะ เยอะฮะแรงฮอตอันนี้พี่ละ
อืม
อันนี้ก็ปิ้งนกนะ อันนี้แกงป่าเซอร์ มดส้มนะ กำลังจะฟดขึ้น น่าจะมีหึงก็คือสิได้กินข้าวนะ ของกินก็มีปิ้งนกสามโตแล้วก็ แกงปลาซิวนะเซอร์มดส้ม มาทุกคนมา กินข้าวกินน้ำนำกันบัดนี้ หลังจากที่กินข้าวกินน้ำอิ่มนี่ก็สิได้เดินทางกลับบ้านได้บัด
โอ้มีแก่จำเนาะ
ปิ้งนกไปแล้วครับ
ดีครับ
โอ้แซ่บขนาดทุกคน ปิ้งนกนี่ไปกว่านะ มันมั่นปิ้งนกนะ โอ้แซ่บขนาดทุกคนนะ กินข้าวกะว่าตอนเช้ากะสิบสองโมงละข้าวเทงนะ
ลืม
นกมดก่อน
ลืมกินข้าวเช้าอะ
<laughs> ลืมกินข้าวเช้านะ หลังจากที่กินข้าวกินน้ำอิ่มก็สิได้เก็บเครื่องเก็บของเดินทางกลับบ้านนะมื้อนี้นะ แต่สำหรับคลิปนี้ก็สิขอท้ายให้ทุกท่านเบิ่งส่ำนี้นะ ขอขอบมกขอบเจอหลายๆที่ติดตามและก็รับชมเดี๋ยวพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า